อ่ะไปต่อ
เรียกว่าเราไม่ได้ให้แค่ budget ไม่ได้แค่ budget นะ พวกพี่ๆให้อาชีพ ให้สิ่งที่ให้ต่อยอดกับทุกงานที่น้องจบมานะครับ
อืม
วันนี้พี่ๆหลายคนประสบความสำเร็จก็จริง แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากพวกพี่อยากเห็นคือ คนต่อรุ่นต่อไปที่
พี่อยากเห็น
ไม้ต่อที่
อืมใช่
การที่จะทำให้เขาเรียกว่าสังคมมันดีขึ้น
พี่เชื่อนะว่า พี่พี่ตั๊กซอฝันแม่ฝ้ายอ่ะเป็นคนช่วยเหลือสังคมตลอด
อืม
พี่เชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะหนูจะเป็นเหมือนพวกพี่ด้วยนะ
อืม
พี่เชื่อเลยว่าไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติในในประเทศหรือว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำใจของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเหมือนเราทำธุรกิจประสบความสำเร็จคนเราก็ช่วยช่วยกันหนูหนูไปค้าขายมาได้เงินได้กำไรก็ช่วยตามสิ่งที่มีมากน้อยนะคะอย่าไปเปรียบเทียบว่าเงินใครมากเงินใครน้อยวันนี้ซอฝันยังบอกไม่ต้องเปรียบเทียบค่าจ้างว่าใครให้มากให้น้อย
ค่ะแม่
แล้วฟังนะ หลังจากนี้ใครที่จ้างน้องไปอ่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าตักให้บ้านแล้วคนอื่นให้น้อยกว่าอย่าทำอย่างนี้นะ เพราะว่าค่าจ้างของน้องอ่ะมันมีเลทอยู่แล้วอ่ะซอฝันพูดเรื่องค่าจ้างน้องได้เลยค่ะ
ใช่ใช่
คือจริงๆอ่ะทุกคนฝันพูดตรงๆนะคะว่าค่าจ้างน้องเนี่ยฝันคิด rate ให้อ่ะคนละสองหมื่น
อืม
ซึ่งฝันมองว่ามันเยอะมากๆสำหรับอ่าน้องที่ยังทำงานไม่เป็นปิดยอดขายยังไม่ได้พูดยังไม่เก่งแล้วแม่ๆในวงการก็จะได้เอ็นดูซึ่งทุกคนที่ฝันพามาเนี่ยคือเป็นตัวท็อปของเมืองไทยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนซึ่ง
ใช่ โอ้ให้เกียรติพี่มาก
จริงๆอ่ะแม่จริงๆคือแบบว่าทั้งแม่ฝ้ายทั้งแม่ตั๊กคือทุกคนอ่ะเป็นตัวท็อปของเมืองไทยทั้งนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแม่ๆก็จะได้เอ็นดูน้องอันนี้หนูขอพูดความในใจหนูเลยนะแม่นะคือแม่ๆก็จะได้เอ็นดูน้องว่าเออเด็กมันไม่ได้โลภเนาะมันไม่ได้เอาค่าตัวเยอะอ่ามันเอาแค่นี้มันเอาเท่ากำลังที่ได้อ่ะแล้วแม่ๆก็จะได้เอ็นดูอ่ะเปของเปบ้านเปรถอ่ะก็ว่ากันไปนะคะฝันเลยอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าใจจุดนี้ไม่ได้อยากให้เด็กอ่ะมองว่าตัวเองดังมากๆแล้วจะต้องมาเรียกเงินเป็นแสนสองแสนฝันอยากให้มองที่ว่าเออเรายังยังปิดยอดขายไม่ได้
เออ เออให้เกียรติพี่มาก อ่า อืม อืม อืม
เรายังพูดไม่เก่ง
อืม
อ่าแล้วแม่ๆเขาก็จะได้เอ็นดูค่ะ
อืม อ่า หลังจากนี้นะคะ คนที่จ้างน้องไปเนี่ยไม่ต้องยึดมาตรฐานว่าใครให้เยอะให้น้อย เอาราคาปกติของน้องอย่างที่ซอฝันบอกเลยนะคะ ไม่แล้วก็ฝากนะ ไม่เปรียบเทียบกัน การเปรียบเทียบเป็นเรื่องที่ไม่น่ารักสักเท่าไหร่ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะคะ น้องจะได้เรทปกติ หนูก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะลูกนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะให้ชิ้นใหญ่หรือชิ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ อันนั้นน้ำใจเขาลูก แม่ฝ้ายให้น้ำใจแม่ฝ้าย แม่ฝ้ายคล้องพวงมาลัยก็น้ำใจแม่ฝ้าย พี่แม่คนไหนจะให้มอไซค์สักคันก็น้ำใจเขาอุ้ยน้ำใจทั้งนั้น ได้มากได้น้อยเป็นพี่อะอายุเท่านี้ได้สองพันพี่ก็ดีใจแล้วพี่พูดตรงๆ
ใช่
ใช่
สองพันพี่ก็ดีใจแล้ว
จริงค่ะแม่
ใช่ค่ะ
จริงๆอย่าว่าแต่ว่าเงินแสนเลยสองพันพี่ก็ดีใจไม่ไหวแล้วลูก
คือน้องนะได้โอกาสดีๆแบบดีดีกว่าหนูดี
อืม ใช่
ดีกว่าคนอื่น
กว่าแม่ดีกว่าแม่ฝ้าย่
ใช
จริงลูก
ดีกว่าคนอื่น
ใช
คือกว่ากว่าแม่จะมาอยู่จุดนี้ได้แม่ก็แบบไปขายของต่ลาดนัดมาก่อนไม่ได้มีคนให้โอกาส
่ ใช ใช่ ถูกต้อง
จนแบบแม่ฝ้ายเหมือนกันหนูเหมือนกันแล้วหนูมองว่าตอนนี้มีคนให้โอกาสน้องก็แบบอย่าลืมตัว
อืม
อ่าอย่าแบบอย่าโลภมากอันนี้คือพูดตามความเป็นจริงคืออย่าลืมตัวอย่าโลภมาก
เออใช่สำคัญสำคัญ อืม
แล้วสิ่งที่พี่ขอพี่ก็ยังขออยู่สองข้อคือ อย่าติดการเสพอย่าติดสารเสพติดแล้วก็การพนันแค่นั้น
ครับเออพูดไม่ได้ครับขอโทษที
อ่า
อ๋อขอโทษลืม
ปักตะกร้าอ่า
TikTok TikTok TikTok
ลืมแม่
ไม่เป็นไร
TikTok
นะคะ ก็ใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ เหมือนโอกาสที่ได้รับเป็นโอกาสดีๆ จากคนที่มีคุณภาพแหละ พวกพี่ก็ไม่ได้เป็นคนดีมาแต่เริ่มต้นเนาะ เป็นคนดีเพราะว่าสังคมมันขัดเกลา พวกพี่มาอาจจะไม่ดีมาก่อนแล้วมาถึงทุกวันนี้ได้นะคะ อันนี้ก็สมัยเราเคยได้เงินแค่วันละยี่สิบห้าบาท พี่เมื่อก่อนหนูทำพาร์ทไทม์หนูได้ร้อยสามสิบบาท วันหนึ่งหนูบอกเลยถ้าวันละได้วันละสองพันอายุยี่สิบเอ็ดนี้หนูโคตรดีใจแล้วหนูถึงบอกไงว่าเงินพันสองพันสามพันเงินหมื่นนี่มีคุณค่ามากสำหรับเด็กที่ยังเรียนอยู่นะคะไม่ต้องไปค่าตัว
อืม
rate แสนหรอกค่ะตอนนี้เอาจริงๆวันละหมื่นน้องก็ทำแล้วค่ะทุกคน
อืม
นะ
นะฮะ
support น้องไปเรื่อย
อ่ะเหลือไม่ถึงหรอกอ่าห้าสิบตะกร้าครับตอนนี้น้อง
อ่า
สนับสนุนได้เลยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวกดตะกร้าได้เลยนะคะ
ต่อไปจะเป็นเหลือชิ้นสุดท้าย
เดี๋ยวปาเบียจะเปย์สร้อยอีกเส้นหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะ
ไปเรื่อยๆขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ๆนะครับซ้อฝันนะครับเจ๊ฝ้ายพี่บอลนะครับ
ลุยลูกลุย
อ่า
หลายๆคนมากๆที่ไม่เอ่ยชื่อถึงนะฮะที่ support น้องอยู่เบื้องหลังน้อง
น้องไปขอบคุณส่วนตัวอยู่แล้วค่ะ
อ่ะนะครับ
นะคะเราไม่อยากแบบไม่อยากไปพูดชื่ออะไรใครเยอะเพราะว่าอันนี้คือพื้นที่ของเราด้วยนะคะ
อ่าฮะอ่ะต่อไปชิ้นต่อไปดีกว่าวันนี้ใครรับนะครับจี้พอสเท่าไหร่นะน้อง
ใช่
จี้พอสเจ็ดร้อย เก้าสิบเก้าสิบสามบาท
โอ้ยจำแม่นด้วยลูกสาวแม่
อ่า เจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาท
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซื้อชุดสวยให้
เจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาท
ไป ไปซื้อชุดสวยกับแม่ ขายของเก่งทั้งคู่
จี้พอสจี้แท้นะครับ
อ่า
อ่าที่ทองแท้ไปพร้อมสร้อยค่ะ
จี้ทองแท้นะครับ พร้อมสร้อย จี้ทองแท้พร้อมสร้อยนะครับพี่
เหลือเท่าไหร่น้องออย
แม่แม่ทั้งหลายเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทเองนะครับลดลดจากสองพัน สองพันเท่าไหร่นะฮะ
สองพันเก้า
สองพันเก้าลดจากสองพันเก้าเหลือแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทครับ รีบเลยนะครับ
เหลืออีกสิบตะกร้าสุดท้าย
เหลือสิบตะกร้าสุดท้ายครับ
เราไปเปิดชิ้นสุดท้ายแล้ว
ไปเดี๋ยวก่อนเปิดชิ้นสุดท้าย คนเพิ่งเข้ามากันเยอะเดี๋ยวจะให้ดูให้นั่งแป๊บหนึ่งได้ปะตัวเอง
ได้ครับ
โอเคไปยืนข้างหลังแม่
อันนี้เหรอ
iPad แม่อยู่ไหน
นี่เท่าไหร่
อ่ะ
เท่าไหร่
วันนี้ที่ทุกคนอุดหนุนน้องกันมาเยอะแยะมากมายนะคะ เพิ่งหลายคนก็ยังไม่เห็นหลายท่านยังไม่เห็นเนาะใช่ใช่อย่าพิมพ์ชื่อคนอื่นทุกคนเอาแค่ตรงเนี้ย น้องไปขอบคุณส่วนตัวแล้วอย่าแบบอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะเดี๋ยวให้มา ลงเสาบ้านให้น้องเลยเดี๋ยวเยอะมาก iPad แบตหมดว่ะเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูกดผิดเหรอ
เอาไปกดปิดเฉยเลย
ใช่
แบตชาร์จแบตมาแล้ว
เธอกดผิด
มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะวันนี้ เอฟพ่อค้าเขาบอกว่าสายตาฟู่กันดูน่าสงสารไปสงสารอะไรมันมันเพิ่งได้บ้านอยู่กับ
คือบางคนเข้ามาน้องก็รู้สึก
ความรักสมหวังเนี่ย
เดี๋ยวคุยเรื่อยๆ
เขาให้เข้าไปอยู่ในบ้านด้วยเนี่ย เออเดี๋ยวถ้าไม่ให้เข้าไปอยู่ในบ้านเดี๋ยวฉันพาเข้าไปอยู่เอง จบนะกุญแจบ้านฉันถือไว้ดอกหนึ่ง เอออย่าเยอะใช่ใช่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเขาสร้างบ้าน แม่ตักสร้างบ้านให้เสร็จ แมงปอให้พู่กันเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยเธอคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ อ่ะเธอคิดเอาเอง ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเป็นการกดดันน้อง
อืม นี่ก็ยิ้มอย่างเดียวคนก็หลังก็หาว่าหน้าบึ้งไง
เออ
ทั้งที่ทั้งที่ทั้งที่คนเนี้ย
ไม่มันเป็นคนหน้าอย่างนี้อยู่แล้ว
ผู้ผู้กันก็บอกว่าไม่ผู้กันนุ่น
ใช่ ใช่ไม่หมายถึงพู่กันแหละเป็นคนหน้าอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
ก็เดี๋ยว
โอ้โหเนาะ
สร้างบ้านที่จังหวัดจังหวัดที่น้องอยู่จุดจุดจุดไม่ต้องไปเฝ้าบ้านเลขที่บ้านยังไม่บอกเดี๋ยวไปแทง อ่ะ
พี่ป๋องมาดูไอ้ดูอะไร
อุ้ย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าน้องชอบอันไหนแต่แม่ตักชอบอันนี้
ตกใจไม่เห็นรีวิวมันไม่ใช่นะเดี๋ยวมันเปรียบเทียบ
นะ
ฮะ
อย่าร้องร้องอีกแล้ว เฮ้ยฉันเหนื่อยใจเดี๋ยวมัดคาร่าฉันเลอะฉันจะไปกินข้าวกับแม่ฝ้าย ตัวเองก็อย่าร้องได้ไหม เพราะเธอร้องช่างกับดีร้องแล้ว ฟังโทรไหมแรงภาษาตาย
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องเหรอทำไมรู้เรื่อง
เฮ้ย รู้เรื่องมาแต่ไหนฉันแรงภาษาตาย
ผมไปแข่ง
นี่พูดดีๆนะเดี๋ยวทองบุบนะ
ไม่
รู้เรื่องครับ เคยไปแข่งกีฬาหลายหลายที่ครับ
น้อง ไปแข่งกีฬาภาคใต้เหรอ
ไม่เป็นนักกีฬาเหรอครับ
เคยครับใช่ครับ
มีอะไรบ้างแข่ง
ใต้ ไม่น้องฟังภาษาใต้รู้เรื่องตอนแรกว่าฉันดีแบบว่าแก่งน้องที่แรงใต้ไส้จึงว่าเขาว่าฟังรู้เรื่องครับ จบเลยฉัน เอานี่ก็คือบ้าน ที่สร้างให้นะคะ แต่ถามว่าน้องยังต้องมาช่วยงานแม่ตักอีกไหมก็อาจจะต้องมี ทุกคนเพราะว่าตักไม่ได้ ยังไงอะตักบอกน้องจริงๆอะตักบอกห้าถึงสิบไลฟ์แต่จริงๆอะมาสักสองสามไลฟ์ก็พอแล้วไปทำงานอื่นต่อไปเลย
อืม
อย่ามาบ่อยเดี๋ยวเบื่อพี่
อืม
เบื่อไหม
ใช่
ไม่
ไม่เบื่อ
ตอนแรกก็ไม่เบื่อหรอก
เบื่อ วันแรกไม่เบื่อหลังๆเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วอีป้านี่พูดเยอะมาก
เออเริ่ม ไม่ให้หนูพูดเลย
เออ
พี่พูดแทนให้ใช่ไหม
เอออ่ะอันนี้ก็คือตั๊กอะดูไว้หลายแบบดูไว้หลายแบบนะแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นแบบที่ตั๊กชอบอันนี้ก็สวยอันนี้น้องว่าสวยไหมน้องอันนี้น้องว่าสวยไหมอะ
สวยหมดเลยค่ะ
แรงตายกับพี่ได้ไหมอะ
แลกไม่ได้
ผม
แรงไม่ได้เออโอเค
ค่ะ
ลูกพูดชัดกว่าฉันอีก พูดไม่ได้เลยพูดชัดกว่าฉันอีก
ไม่คืออะไปติดใจอันนี้อันเนี้ยมันสองห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ
นะ ใช่ ให้ตัวเองดูดิ เอ้ยมัน
แล้วก็ห้องครัวหมาม้าชอบอันนี้แต่ว่าน้องชอบไม่ชอบไม่รู้นะแต่ฉันจะสร้างอันนี้
ห้องนอน อืม
นะ ก็น้องต้องอยู่แหละเพราะว่าพี่สร้างให้
<laughs> คือไม่มีอะไรไหนมาบังคับหนึ่งบังคับบ้านต้องเอานะ ฉันจะสร้างให้
เออต้องไปดูที่ที่ต้องขับรถไปดูที่อีกนะเนี่ย
ทองต้องใส่นะอย่าให้เห็นว่าถอดนะทองอ่ะที่เอาให้อ่ะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวหนูแบบนี้ชอบอันนี้หรือชอบอันนี้มากกว่าอันแรก
เซลนะผู้กันผู้กันบอก
อันนี้มากกว่านะ
หนูให้แม่เลือกเลยค่ะ
ปกติ
อ๋อหนูให้แม่เลือกเห็นไหมเขาไม่เลือกเขาให้ฉันเลือก
เออ
แม่กุญแจไว้ดอกหนึ่งนะ
ค่ะ
เผื่อวันหลังไอ้พู่กันมันโดนนอนนอกบ้านแม่ได้ไขเข้าไปให้มันลูกเผื่อมันทำผิดวันหลังลูกก็ระยะเวลาการสร้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปดิวช่างก่อนเนี่ยเพิ่งคิดได้วันนี้ฉันก็เพิ่งคิดวันนี้เหมือนกัน
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวไปดิวกับช่างก่อนสร้างให้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่เอาเงินน้อง สักบาทเดียวเลยค่ะ
อืม
สร้างให้คือสร้างให้ไม่ใช่มาเก็บตังค์เขาครึ่งหนึ่งจบนะคะ ทุกคน ฉันเป็นคนชัดเจนมากพอค่ะ ฉันไม่ชอบวุ่นวายกับคนอื่นนะคะ ฉันไม่ชอบวุ่นวาย
เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นะถามว่าน้อง
ใช่
ทองพี่ก็ให้นะพี่ไม่ได้ผ่อนเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
น้องจ่ายตังค์พี่ก่อนดิสี่หมื่นอะ
<laughs> บอกนะ สร้อยก็ให้นะครับไม่ได้มาผ่อน
เออ
หนึ่งบาทให้ ให้ที่ให้ตอนแรกเนี่ยให้เพราะตอนแรกไม่ตั้งใจให้แต่ให้เพราะว่าหนึ่งน้องตั้งใจขายของจริง
เออ เออ ไม่เมื่อกี้ตั้งใจค่ะ
คือโดยที่แบบมันมี skill โดยที่มันเขาเอาความเป็นพ่อค้าออกมานำหน้าร้านออกมาเลยให้
อืม
นะครับไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นนะเห็นนะแล้วรักษาความขยันนี้ไว้ความตั้ง
ครับ ครับ
อืม
ใจความความกล้าแสดงออก
เขาบอกว่าอยากให้แม่ตักสร้างสามห้องนอน เดี๋ยวฉันให้เธอมาสร้างเองอย่างนั้นน่ะ เธอเอาตังค์มาเพิ่มให้ฉันมาอีกห้องนึง อีกสองแสนมา
อืม
เออ ขนาดสร้างให้ขนาดนี้น้องยังบอกว่าใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
ตัวเองเข้าใจคำว่าสร้างให้โดยที่เราออกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้น ความพอใจอยู่ที่คนสร้างให้ค่ะ นะ ตัวเองไม่ต้องมาดราม่าว่าไอ้พู่กันจะไม่มีห้องนอนเดี๋ยวให้มันนอนในครัวเอาค่ะ ในครัวก็นอนได้ ห้องน้ำใหญ่อยู่
อืม
นะ พู่กันได้อยู่ด้วยค่ะ คุยกันแล้ว พู่กันได้อยู่ด้วยค่ะ อ้าวป่าเบียร์เปิดอะไรอ่ะ
อาชีพสุดท้าย